วันนี้เสนอตอน 看病 หาหมอ พบแพทย์ ตรวจคนไข้ ตรวจดูอาการ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสีสันภาษาจีนครับ และซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการ และคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่า看病แปลว่าหาหมอ พบแพทย์ ตรวจคนไข้ หรือตรวจดูอาการครับ
วันนี้ขอเสนอคำว่า 看病แปลว่า หาหมอ พบแพทย์ ตรวจคนไข้ ตรวจดูอาการ เป็นคำกริยา ยกตัวอย่างวลีนะครับ找医生看病หาหมอตรวจดูอาการ预约看病นัดพบแพทย์ล่วงหน้า等候看病รอพบแพทย์
หลังจากที่ฟังเหล่าซือปอยกตัวอย่างคำศัพท์และวลีกันไปแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันครับ
你哪儿不舒服？
这几天我胸有点闷，想来找心胸外科李医生看病。
请把您的身份证给我，我为您挂号。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังไปประยุกต์ใช้กับประโยครูปแบบต่างๆได้อีกไปชมกันเลย
ยกตัวอย่างประโยคนะครับ ถ้าเราต้องการจะพูดว่า จะพบแพทย์ก่อนอื่นต้องลงทะเบียน ในภาษาจีนจะพูดว่า看病首先要挂号ฟังอีกครั้งนะครับ看病首先要挂号และถ้าเราต้องการจะพูดว่า รู้สึกตัวว่าไม่สบายจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลตรวจดูอาการ ในภาษาจีนจะพูดว่า觉得身体不舒服需要到医院看病ฟังอีกครั้งนะครับ觉得身体不舒服需要到医院看病
ช่วงท้ายของรายการเช่นเคยครับ เรามีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
什么是天才？我想天才就是勤奋的结果。สิ่งใดคือพรสวรรค์ ฉันคิดว่าพรสวรรค์ก็คือผลลัพธ์ของความภาคเพียร
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจบรายการเช่นเคยครับ เรามีสถานการณ์จำลองมาให้คุณผู้ชมฟังทบทวนกันอีกรอบ แต่สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
您哪儿不舒服？
这几天我胸有点闷，想来找心胸外科李医生看病。
请把您的身份证给我，我为您挂号。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ